ดูมาหาเห็ดตอนกลางคืน ครั้งแรกในชีวิต เอาเจอเลยมาถึง
สวยมาก
เออ มาเอาสิ มาเอาให้หน่อย พอมาถึงปุ๊บก็เจอเลย เอามีด มีดอยู่นี่ เอาเราก็ไป เออ
ถ่ายหน้าพ่อหน่อยดิ
เออใส่เสื้อสีนี้
แม่คนเจอ
ใส่เสื้อสีนี้มาทีไรได้เห็ดทุกที มาหาเห็ดตอนกลางคืนครั้งแรกในชีวิต ขณะนี้คือ 5 ทุ่ม พอมาถึงก็ได้เห็ดละโงก สีเหลือง เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว เดินมาอีกนิดนึงเจออีกแล้ว ว้าว หนึ่ง สอง สาม อู้ เรียงกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ อู้ นู่นอีก โอ้
พ่อนี่ก่อน
เออ
เดี๋ยวค่อยไปปาดตีนที่บ้าน
ใช่ ไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะนั่น ว้าวว้าว ครั้งแรกเลยชีวิตเลย มาหาตอนกลางคืน
ไหนอันนั้นอยู่ไหน
นี่อยู่ใกล้ๆกันอีกดอกนึง เห็ดละโงก โอ้ย เจออีกแล้ว